ครับกะมา พอๆกันอยู่ทุ่งนาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้กะลุงทองกะพามาชม ไอ้ บรรยากาศตอน เช้าๆจักหน่อยเนาะครับมื้อนี้อากาศกลุ่มพี่น้อง อากาศกลุ่มท้องฟ้าก็มืดครึ้มไปมืดแล้วพี่น้องเบิ่ง ขี้ฟ้าปกคลุมไปหมดเลยเนาะครับผมแต่ทางบ้านลุงทองก็ยังบ่ทันได้มีฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะครับผมยังบ่ทันได้มีฝนตกเมื่อวานนี่เมื่อคืนนี่เพิ่นก็ย่อยปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่พี่น้องว่าแต่สิแห้งเนาะ ลุงทองก็ลุ้นอยู่ว่าซั่นเนาะครับผมก็บ่มาซ้ำเนาะครับผมก็หายไปซื่อๆ จักไปทางไหนพี่น้อง <laughs> เนาะครับผมก็ได้แต่รอ เนาะครับรอน้ำฝนอยู่ เนาะครับผมพี่น้องรอน้ำฝน หลายเจ้าหลายคนก็จมหาฝนแล้วเนาะครับตอนนี้ เนาะครับผมหลังจากที่ผ่านมา 2-3 อาทิตย์นั่นก็ จมให้ฝนเนาะพี่น้องว่า บันไดสีเศร้าโตกว่าสันว่า บ้านนี้ก็จมหาฝนกันต่อบ้านนี้ วานเขาแล้วบ่มีน้ำเนาะพี่น้องเนาะดินแห้งแห้งพี่น้องแถวบ้านลุงทอง ก็จมหาฝนกันบ้านนี้นะครับผม ก็มืดครึ้มมา แต่พ่อดีใจซื่อพี่น้องแต่ก็ บ่ตกเนาะครับผมแต่ว่าความชื้นก็ยังมีอยู่ดอกครับพี่น้องความซุ่ม นะครับผมซุ่มในดินในหยังก็มีดีอยู่ แต่ลางคนเพิ่นก็อยากได้น้ำขัง ไอ้ปลาเขาเพื่อนเนาะพี่น้องอยากได้เอาไปคุ้มหญ้าเนาะครับผมคือจังของลุงทอง ที่คุ้มไว้นี่เนาะครับผมตอนนี้น้ำของลุงทองก็แห้งแล้วพี่น้องนี่แห้งแล้วก็เหลือเอาเจาะเอเจะ เห็นมันว่าหว่านปุ๋ยก็พอดีเลยนี่พี่น้องหว่านปุ๋ยกำลังงามเลย นะครับผมน้ำขังน้อยๆ นะครับผมแต่ว่าลุงทองก็คงสิบ่ทันได้ใช้ปุ๋ยดอกพี่น้อง ลุงทองก็สิหว่านพุ่นละช่วงเดือนสิงหาพุ่นละครับผมหว่านปุ๋ยเนาะช่วงนี้ก็ปล่อยให้เขาเพื่อน ต้นแข็งแรงไปก่อนพี่น้องบ่ทันได้จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเนาะครับผมเพราะว่าเป็นเขาที่อายุ หลายเนาะพี่น้องก็คือเขาก็ขอไอ้เขามะลิหอมเฮา105เนาะพี่น้องเนาะอายุเพิ่นหลาย เนาะครับผมกว่าสิได้เก็บเกี่ยวก็หลายเดือนหลายมื้อ ต้นเขาก็โอกาสสูงก็หลายเนาะพี่น้อง เนาะครับผมเขาเฮามันสิเป็นใหญ่ช่วงเดือนสิงหาแหละพี่น้อง เนาะครับผมช่วงนี้ก็ปล่อยไว้ก่อนเพิ่นก็สิออกเหลืองออก อันนี้ต้นเพิ่นก็สิแข็งแรงพี่น้องเพิ่นก็สิ มีภูมิต้านทานเนาะครับผมในโลก หลายต่างๆของเขาเฮาเนาะครับผมฉันเอาไปหว่านปุ๋ยเขาเฮาก็สิอ่อนเขียวก็สิเป็นเพียเนาะครับผมเป็นเพีย ถึงเวลาช่วงเก็บเกี่ยวก็สิเฮ็ดให้เขาเฮาล้มได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมก็ ปล่อยไว้จังซี่เลยพี่น้องเนาะครับผมฮอดเดือนสิงหาจะค่อยหว่านปุ๋ย เนาะครับผมจะค่อยหว่านปุ๋ย รับทองรับร่วงเพิ่นก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมลุงทองก็สิใส่ปุ๋ยสูตรต่ำๆพี่น้องลุงทองคงสิบ่เอายูเรียลง เนาะครับผม คงสิใส่ปุ๋ยสูตรต่ำๆจัง16 16 8จังซี่ล่ะพี่น้องลุงทองก็ได้ ซื้อมาไว้อยู่นะครับผมก็บ่หลายพี่น้อง 2-3 ถุงเนาะ เอามาไว้ถ้ารับห่วงเพื่อน นะครับผมอ่ะ ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับผมลุงทองกับพามาชม บรรยากาศตอนเช้าๆลมพัดวีวีป้ายเขา อ่อนหนุ่มหยาบหยาบอยู่พี่น้อง <laughs> สวัสดีครับ